ก็สวัสดีครับเพื่อนคนคลิปนี้นะครับอัปเดตราคาบิตคอยน์กันจะเป็นไงเดี๋ยวไปดูกันในคลิปได้เลย โอเคครับเพื่อนก็สวัสดียามเช้านะครับวันนี้ก็เป็นเช้าวันอาทิตย์ที่22นะครับพอดีผมติดงานตอนเช้าเลยนะเพื่อนก็เลยรีบมาอัปเดตคลิปกันก่อนดีกว่านะครับก็ราคานะครับเป็นไปอย่างที่คิดนะครับลงไปที่ ใกล้ๆถึงเป้าหมายเราแล้วนะครับเพื่อนตรงนี้นะก็ใกล้ๆจะหลุดตัว โลก่อนหน้าแล้วนะครับเพื่อนโลก่อนหน้าจะอยู่ที่แสนกับ 200-300นะครับ ซึ่งเมื่อคืนนี้นะครับเมื่อกี้นี่แล้วกันเนาะแก๊งตีสามครับได้ทำการทุบอย่างรุนแรงนะครับเพื่อนลงมาที่แสนกับ 1,000 เรียบร้อยนะครับตอนนี้มีคนมารับของอยู่ในโซนล่างๆอยู่นะครับเพื่อนก็ต้องลุ้นๆกันดูนะครับว่าตรงนี้จะหลุดหรือเปล่านะครับเพื่อนผมก็แอบลุ้นเล็กๆว่าให้มันหลุดนะแต่ว่าโอ้โหบางทีมันอาจจะเหนียวก็ได้นะเพื่อนตัวนี้เริ่มวัดใจแล้วนะว่ามันจะหลุดหรือไม่หลุดนะครับ ตรงนี้นะครับก็ ใน Time Frame Day นะครับตัว Stochastic เนี่ยถ้าเช้านี้ปิดราคานี้นะลงมาจุ่ม oversold นะครับเรียบร้อยนะครับเพื่อน ตรงนี้นะ 16.8 นะครับ นี่ เรียบร้อยนะครับแต่ว่าก็เดี๋ยวรอลุ้นกันดูอีกทีหนึ่งนะว่าตอนปิดแท่งมันจะเป็นยังไงนะครับซึ่งตรงนี้นะครับถ้ามันปิดต่ำกว่า 20 เรียบร้อยนะครับตรงนี้ก็เริ่มจะเป็นแนวเรียกว่าแนวหาจังหวะขาย short ของเราได้แล้วนะครับก็อย่าง loop ที่แล้วเนาะที่มันลงมานะครับลงมา 19.24 นะครับ ก่อนหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็อีกวันหนึ่งนะครับที่มี low ใหม่นะครับมันจะลงได้ลงไปที่ 9 นะครับซึ่งก็เริ่มใกล้ๆผมว่าก็ใกล้ๆพิจารณาขายดีไหมนะอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะเพื่อนก็ต้องลองไปพิจารณาดูเองนะครับแต่ว่าชุดตรงนี้นะถ้า มันลงมาพรุ่งนี้ผมว่าลงอีกสักวันหนึ่งแล้วน่าจะเด้งแรงหน่อยนะครับแล้วก็ค่อยลงต่อนะถ้ามันจะลงต่อนะครับเพื่อนก็อดใจรอดูแล้วกันเนาะว่ามันจะเด้งยังไงนะครับเพื่อนก็ตรงนี้นะครับมันลงมาเป็น 1 2 3 4 5 นะครับซึ่งวันนี้นะครับ เราเท่าที่เราเห็นในปัจจุบันตอนนี้มันเป็น A B C ลงมาแล้วกันเนาะตรงนี้ก็เริ่มจะติดแนวรับแล้วแหละนะครับเพื่อนก็พรุ่งนี้หรือวันนี้แหละนะอาจจะลงทำไส้แล้วก็เด้งขึ้นมาถ้าปิดเขียวนะครับผมจะ take profit ตัว short บางส่วนนะครับตรงนี้นะก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันจะปิดเขียวหรือปิดแดงแหละแต่ว่าถ้าปิดเป็นเขียวคล้ายๆแท่งนี้นะครับเพื่อนก็ ลุ้นๆเสียวๆนะว่าเอ้ยมันจะเด้งขึ้นมานะอาจจะขึ้นมาแถวๆนี้ให้เรามารับ short อีกทีหนึ่งก็ได้นะครับเพื่อน ใครจะไปรู้นะครับเพื่อนมันจะเด้งอย่างเงี้ยขึ้นมาแล้วก็ลงต่อนะครับหรือ sideway ไปสัก 3-4-5 วัน แล้วก็ค่อยลงต่อนะครับตามเทรนด์ที่คิดไว้นะครับก็เอาเป็นว่าผมยังลุ้นอยู่นะว่าลงมาถึง 93,000 นะครับเพื่อนก็ช่วงตรงนี้นะหาทยอยหาจังหวะแบบทำกำไรแล้วก็ เด้ง short แล้วกันแถวนี้นะอันนี้โดยส่วนตัวนะผมมองว่าประมาณนั้นนะครับเพื่อนก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูนะครับตัวนี้นะก็รอลุ้นนะครับว่าให้แท่งนี้นะหล่นลงปืดๆอีกทีหนึ่งตอนเช้านี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันจะลงหรือเปล่านะครับ โอเคก็รอสัญญาณ Sto Oversold กดรับของสักไม้หนึ่งก็ไม่น่าเกลียดนะครับ ตรงนี้นะครับก็ถ้ามาวัดเป็นชุด เอาเป็นชุด ABC อย่างนี้แล้วกันเนาะ ถ้า ABC ท่อนนี้นะครับเป้าร้อยจะอยู่ที่ 98,000 เป้า 1.2 จะอยู่ที่ 96,000 นะครับแต่ถ้าเอามาจุ่มกับตรงนี้เนาะ ตอนที่มันเด้งขึ้นไปตรงเนี้ยผมก็ไม่รู้นะว่าตรงเนี้ย นับเป็นขา C ได้ไหมนะครับเป็นแบบเนี่ย A B C แต่แบบ C มันดู fail fail ไงไม่รู้นะ ถ้านับได้นะครับก็ตรงนี้นะครับ เป้าร้อยจะอยู่ที่ 97,000 นะครับเป้า 1.2 จะอยู่ที่ 946 นะครับซึ่งตรงนี้นะก็จะเป็นเป้าหมายที่ผมว่าน่าจะมีโอกาสไปถึงจริงๆนะ ถ้ามันไปถึงนะ <laughs> เนี่ยมันเป็นเป้าเหมือนพวก harmonic นะ <laughs> มโนนะอันนี้ผมมโนนะครับเพื่อนก็ลองเอาไปลุ้นๆกันดูนะครับก็เป้ามโนเนี่ยจะอยู่ประมาณนี้นะครับก็น่าจะวิ่งไปตามแถบเหลืองนะไปปื๊ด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 นะครับถ้า sideway ก็ขอ sideway ประมาณนี้นะครับแล้วก็ค่อยมาหยุด ซึ่งถ้าพอวาดอย่างนี้เนาะมันก็จะมาจบแถวแถวก็ต้นเดือนกรกฎานะครับก็ sideway down ลงไปเรื่อยๆเนาะไม่รู้อะไรเหมือนกันเนาะก็ตรงนี้นะเดี๋ยวรอลุ้นกันดูนะครับ ก็ ประมาณนี้เนาะ ชุดตรงนี้นะครับก็ผมว่าถ้ามันจะคล้ายๆกันนะครับเรากำลังวิ่งอยู่เนี่ยในชุดตรงนี้นะครับก็เดี๋ยวรอมันไดลึกๆนะครับ กึ่งว่าเป็นคลื่น3ลงมานะครับปืดแล้วเด้ง4ลง5นะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวรอลุ้นกันดูนะว่าจะไปถึงไหนนะราคามันแบบ อึมครึมอึมครึมนะอาจจะลากลงเรื่อยๆนะครับมาดู4ชั่วโมงกันบ้างนะครับเพื่อน อันนี้ก็ใกล้เคียงกับแผนผังนะครับที่วางไว้นะแผนผังเนี่ยก็เดี๋ยวผมขอลบบางส่วนทิ้งไปก่อนนะครับอันนี้ก็ตีตามเป้าหมายที่วางไว้นะ4ชั่วโมงนะครับก็แดงลงเรื่อยๆนะครับแล้วก็ตัว Stochastic นะครับ ก็พลิกขึ้นไป overbought นะครับแถวแสนกับ เกือบ 4,000 นะครับ แล้วก็หักหัวลงนะ ลงเข้มแดงแป๊ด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 นะครับ3แท่งติดนะครับ ก็เชื่อว่าเดี๋ยวมันเริ่มจะต้องเริ่ม sideway up ขึ้นมาแล้วแหละนะครับเพื่อนก็ตรงนี้นะมันเหมือนมันลงมาแรงนะครับ3แท่งแล้วนะครับ ก็ส่วนใหญ่มักจะ sideway up ขึ้นไปนะ อาจจะไป test นะครับเพื่อนผมว่านะ test แสนกับ 4,000 นะครับ ซึ่งตรงนี้นะเราสามารถตีเป็น retracement รอได้เลยนะครับ ผมว่านะมีโอกาสนะที่ราคานะมันจะเด้งขึ้นนะครับ ก็ชุดตรงนี้นะครับ ถ้ามันเด้งขึ้นจริงๆนะแสนกับประมาณแถว3,000นะน่าสนใจนะครับเพื่อนตัวนี้นะ ก็อาจจะเด้ง ชืบไปแถวๆนี้นะแล้วเรา short กลับลงมาต่อนะครับ ก็น่าสนใจเลยนะครับเพื่อน จะประมาณนี้เนาะอันนี้ผมมโนนะ แต่ว่าไม่รู้มันจะไปถึงหรือเปล่านะ แต่ว่าก็เป้ามโนเนี่ยไปแถวๆนี้แหละนะแสนกับ 3,000 ถ้ามันเด้งขึ้นนะ <laughs> condition คือต้องเด้งขึ้นก่อน แต่ว่ามันลงมา 3 แท่งติดส่วนใหญ่นะ มันจะมี เด้งคืนกลับมานะครับเนี่ย เท่าที่รีวิวแท่ง 4 ชั่วโมงมานะ1 2 3 ปุ๊บ มันจะมีแท่งเขียวๆ หรือแบบ sideway อะไรแนวๆ เหมือนกลุ่มตรงนี้นะครับ ประมาณนี้เนาะ ถ้ามันจะลงต่อนะครับนี่ แต่ถ้า 3 แท่งแดงลงมาปุ๊บ มีเขียวใหญ่ยักษ์ๆนี่ก็วิ่งหนีเลยนะครับเพื่อนตัวนี้นะ ก็ลองไปพิจารณาดูนะครับเพื่อนตัวนี้นะ มันก็เริ่มเป็นแนวรับนะ มันมองได้ 2 ด้านนะว่าทะลุพรวดลงไปเลยกับ บางคนก็บอกว่าตรงนี้ไม่น่าจะลงเพิ่มแล้วนะครับ ก็ถ้ามองว่ามันไม่ควรจะลงเพิ่มแล้วเนี่ย ตรงนี้ก็อาจจะใกล้ๆจุดสิ้นสุดแล้วนะครับเพื่อน ก็อาจจะลงมาแค่ เป้า100นะ แล้วก็ ไม่ไปต่อนะครับ แต่ลึกๆนะ อันนี้เอาลึกๆของผมนะ ผมก็ยังลุ้นเป็นท่านี้นะครับเพื่อน เอาเข้าจริงๆ คือผมลุ้นว่าแท่งหน้านะ หล่นพรวดลงมานะ แท่งพรุ่งนี้เลยนะครับ พรุ่งนี้เช้า ปิด 7 โมงเรียบร้อยนะครับ แล้วก็อีกแท่งนึงเนี่ยพืดลงมาหลุดแสนนะครับ ตรงนี้จะเป็นจุดพิจารณาขาย 1 ไม้นะครับ ก็คือพลืดลงมานะครับ แล้วก็รับไปนะ ไป ก็จะต้องตี retracement ใหม่นะครับเพื่อน ตรงนี้นะ เดี๋ยวผมขอลบเส้นแบบ ไม่เกี่ยวข้องแล้วกันเนาะ ตรงนี้เดี๋ยวลบทิ้งไปเลยเนาะ เราคุยกันเรียบร้อยนะ ตรงนี้ ABC ชุดนี้จบไปแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็เป้าหมายเมื่อกี้เนาะที่วางไว้เนี่ย เป้า100ถึง 1.2 นะครับ ถ้าหลุดขยับก่อนหน้านะครับ ตรงนี้นะ มันจะ complete มากๆนะว่าปรับตัวเป็นขาลงนะครับ ทีนี้เด้งขึ้นมาได้เท่าไหร่เนาะ เราต้องมา short ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะเริ่มพิจารณา มองเป็นมุมอย่างนี้นะครับ ว่า เอาชุดตรงนี้นะ วาดลงมา สมมุติว่าลงมา 99,000 นะครับ เสร็จแล้วเด้งขึ้นกลับไปนะครับเพื่อนตัวนี้นะก็ 0.5 ถึง 0.618 นะครับ อยู่ที่แสนกับ 3,000 ถึงแสนกับ 4,000 นะโซนนี้นะครับ ก็มีโอกาสเด้งขึ้นไปนะ เด้งขึ้นไป test หรือ sideway ออกข้างอย่างเงี้ยครับ แล้วก็แวว แววแววนะ อันนี้คือที่คิดไว้นะครับเพื่อนก็ถามว่ามีโอกาสไหมก็มีโอกาสนะครับเพื่อนก็ลองลุ้นๆกันดูนะผมมโนนะ อันนี้ก็เป็นชุดมโนของผมนะ ว่ามันมีโอกาสเด้งประมาณนี้นะครับ ถ้าเด้งไปตามที่คิดนะครับ ก็จัดว่าดีเลยนะครับเพื่อนตรงนี้นะก็จะเป็นจุดรับที่ผมอยากจะรับของแถวสัก 93,000 94,000นะครับ ถ้าลงมาให้นะครับเพื่อนก็ผมเองก็อดใจรอนะ ตรงนี้มันก็ยังไม่แน่ไม่นอนนะครับใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับโอเค เดี๋ยวมาดูใน 1 ชั่วโมงบ้างนะครับเพื่อน1ชั่วโมงนะครับ ก็สัญญาณ Stochastic เนี่ยมันยังทำ lower low อยู่ตลอดเวลานะครับเพื่อนก็ใครจะเล่นขา long นะ ผมว่ายังไม่มีสัญญาณในการซื้ออันนั้นเลยนะครับเพื่อน มาดูสัญญาณจริงๆนะครับเพื่อนเนี่ย ตรงนี้นะขึ้นคำว่า long ก็คือ Sto cross up นะครับ มันทำ low ลงมานะครับเพื่อนก็ตัวนี้นะ ยังไม่ขึ้นสัญญาณเลยนะครับ มันก็ low แล้วนะครับเพื่อนก็เอาเป็นว่าชุดตรงนี้ผมมองว่าเดี๋ยว Sto ต้องลากเลื้อยหน่อยนะครับ ถ้ามันจะไปเป้า 99,000เนาะตัวเนี้ย Sto มันจะลากเลื้อยลากเลื้อยลากเลื้อยนะครับ หักขึ้นแล้วก็ทุบลงหักขึ้นทุบลงนะครับ เกิดเป็นชุดคล้ายๆตรงนี้นะครับ หักขึ้นตรงนี้นะครับ แล้วก็ทุบลง 2 แท่งนะครับเพื่อนตัวนี้นะ ก็เดี๋ยวลองมาลุ้นกันดูนะ <laughs> ว่าจะหลุดแสนหรือเปล่านะครับเพื่อนๆก็เป็นแนว bull นะครับ แต่อย่าเพิ่งมาไล่ short นะผมว่าก็ short ตาม strategy เนี่ย อย่างที่ผมว่าไปเนาะ1ชั่วโมงขึ้นไป overbought นะครับ เราค่อยกด short ดีกว่านะครับเพื่อนมันจะ safe กว่าเนี่ย อย่างตรงเนี้ยผมก็ไป short มาแถวแสนกับ3,000กว่าๆตรงนี้นะครับ ก็ short เพิ่มมานะครับ ไม้ตรงนี้เนี่ยก็คือได้กำไรมาแล้วนะครับไอ้ไม้บนๆเนี่ยก็กำไรมาอยู่นะครับ ก็ยัง run trend อยู่นะครับ บางส่วนตรงนี้มาเติมของแถวๆโซนตรงนี้นะครับ ก็ เอาไปพิจารณาดูนะเพื่อนๆ <laughs> ผมก็ไม่รู้อนาคตนะ แต่ว่าก็ เล่นไปตามแนวเทรนเนี่ยใน time frame 1ชั่วโมงตรงเนี้ยก็เริ่มพิจารณาขายไม้ short ตรงนี้แล้วแหละเนาะ take profit ทำอะไรบ้างนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพอมันเด้งขึ้นมา overbought ซ้ำอีกทีหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยกดใหม่นะครับเพื่อนก็จะประมาณนี้เนาะเล่นไปตาม loop ของ 1 ชั่วโมงเนี่ยผมว่าได้ตังค์นะเท่าที่ลองเล่นๆดูก็ได้ตังค์เรื่อยๆนะครับเพื่อนซึ่งก็เราก็อย่าไปโลภนะ มันให้มาเท่าไหร่เราก็กดๆไปเท่าๆนั้นแหละนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับตัว Bitcoin นะก็เริ่มวิ่งไปในทิศทางที่เราคาดหวังแล้วนะครับ ก็อยู่ที่แนวรับประมาณ 100,000นะครับ โดยประมาณจะประมาณนี้เนาะ โอเค เดี๋ยวไปดูตัวอื่นกันบ้างนะครับ มาดู Ethereum นะครับอุ้ยลูดไหลเลยนะครับเพื่อนก็ Ether นะครับ ยังไม่ผ่านเส้น trend line ตัวเส้นเขียวนี้นะครับ แถมนะครับวันนี้นะครับเมื่อวาน เนาะอัปเดตไปว่า มันรูดหล่นลงมาปิดทับตรงนี้แล้วเรียบร้อยนะครับ เหมือนบิตคอยเนาะแล้วก็เด้งขึ้นไปเนี่ย ขึ้นไป overbought ตรงนี้นะ2,440 นะครับ แล้วก็มา test เส้นจริงๆนะเพื่อนเพื่อนลองดูนะ <coughs> เป็นเหมือนทฤษฎีที่เขาว่ากันไว้เนาะเนี่ยลาก trend line ขึ้นมาเนาะ ปุ๊บนะครับ พอมันหลุดนี่มันจะมี retest นะครับ ทีนี้เราก็มีหน้าที่ไปหาจังหวะ short แถวๆเส้นตรงนี้นะครับ short กลับลงมาเนี่ยโอ้ยหวานเจี๊ยบนะครับเช้านี้นี่คงจะนอนยิ้มกันเลยนะครับเพื่อนคนที่ได้ short ไปนะครับเพื่อนโอเค ก็มองในชุดนี้นะบางทีมันอาจจะเป็น ABC ABC อย่างงี้ หรือจริงๆ มันเป็น5คลื่น1 2 3 4 5 หรือจะเป็นนับเป็น A เดี๋ยว sideway up เป็น B ลง C อย่างนี้ก็มีโอกาสเป็นไปได้นะครับเพื่อน ซึ่งมันเป็นไปได้หมดนะครับ ไม่มีใครรู้อนาคต แต่ว่าเป้าหมายของเรานะ จริงๆก็อยู่แถวโซนสัก 2,000 นะครับ จริงๆผมอยากรับต่ำกว่า 2,000 นั่นแหละเนาะ อยู่แถวโซนตรงนี้ไม่น่าเกลียดนะครับเพื่อน ก็เอาเป็นว่าถ้าราคาลงมาปิด gap ตรงนี้เนาะ1,884 นะ น่าสนใจ แต่ตรงนี้นะ ก็คิดว่าถ้าลงมาถึง 2,001 นะ น่าจะมีเด้งก่อนนะครับ ก็ยังมี trend line ตัวนี้นะ เป็นตัวกำกับไว้อยู่นะครับเพื่อน ถ้ามันลงพืดเลยอย่างเงี้ยนะ พืดลงไปเลยนะครับ ม้วนเดียวนะ อันนี้ก็คือรับมาเลยนะครับ แต่ว่าก็คือรับมาเลยไม้หนึ่งนะครับ แล้วก็รอ break trend อันนี้ก็ผมว่าน่าจะพลิกตัวเป็นขาขึ้นนะครับ แต่ถ้ามันออกท่าประมาณนี้นะ อันนี้มันจะสับสนหน่อย ลงมาปุ๊บ แล้วก็เด้งขึ้น break trend นะครับ ตรงนี้มันจะเริ่มงงแล้วว่า เอ๊ะ มันจบแล้วไหมนะครับ หรือจริงๆมันขึ้นเป็น B แล้วก็ลง C ต่อนะครับ อันนี้ไม่มีใครรู้อนาคตนะครับเพื่อน ก็เดี๋ยวเราว่ากันหน้างานอีกที แต่ตอนนี้ถ้า short ตาม strategy มานะ ตรงนี้ได้เงินแล้วนะครับ ก็อย่าลืมวาง stop loss แล้วกันเนาะ ใครที่ short มาแล้วนะครับเพื่อน ก็อย่าให้มันมากินทุนแล้วกันนะ ประมาณนี้เนาะ ก็คงอัปเดตแค่นี้แหละนะสำหรับตัว Ether นะครับ ก็ขึ้นสัญญาณซื้อแล้วนะครับใน 1 ชั่วโมง แต่ว่าเป็นสัญญาณซื้อที่อาจจะไม่ได้ดู strong อะไรมากนะครับเพื่อน อยากจะรับก็รับได้นะครับ ไม้หนึ่งจิ๋วๆนะครับเพื่อน ตรงนี้นะ อนาคตอาจจะมี low และ low อีกนะครับ หรือถ้าเกิดเด้งเป็นคลื่น B นะ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่ได้เปรียบนะรับแล้วก็ไปปล่อยแถวๆตรงนี้นะครับ แล้วก็ลงมาตรงนี้ค่อยรับใหม่นะครับ ก็แล้วแต่แผนเลยนะครับ แล้วแต่มุมมองว่าจะมโนขึ้นมาเป็นชุดอะไรนะครับเพื่อน ก็จะประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวมาดู LTC นะ ตรงนี้ไหลไส้แตกไปแล้วเรียบร้อยนะครับเพื่อน ก็หลุด <laughs> เรียกว่าหลุดแนวนะครับ พอหลุดแนวเสร็จนะ ก็ ตรงนี้นะครับ โอ้โหนี่ขึ้นมากากบาทมาลงในโซนกากบาทผมเลยนะครับ ก็เป็นจุดรับจุดใหม่นะครับเพื่อนซึ่งตรงนี้นะกลัวๆแล้วแหละนะครับ ว่ามือจะแตกไหมนะครับ เพื่อนตรงนี้นะ ย่อ 61.8 เรียบร้อยนะครับ ก็ผมขออีกวันนี้วันหนึ่งนะครับ ย่อลงมาแถว 70 ราคา 78 ตรงนี้นะครับ ก็ขอจบแค่นี้แหละ <laughs> นะ พลิกตัวเป็นขาขึ้นได้แล้วนะครับเพื่อนก็ตรงนี้นะก็ลุ้นๆกันเลยนะครับเพื่อนก็เป็นว่า Bitcoin นะผมมองว่า เดี๋ยวสรุปท้ายคลิปนะ Bitcoin นะครับผมมองว่ามีโอกาสลงไป test 100,000 เดี๋ยวมันเลือกทางอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ลุ้นต้องลุ้นแล้วแหละเนาะว่ามันจะร่วงลงไปไหม ถ้าหลุดแสนนะครับ ก็สัญญาณดูไม่ค่อยดีนะ มีโอกาสไปถึงเป้า 90,000 แต่ถ้าไม่หลุดแสนเนี่ยมันมีโอกาสเด้งขึ้นแรงๆได้นะเพื่อนก็ลองไปพิจารณาดู ผมว่าเนี่ยอยู่ใน week นี้หรือไม่ก็ week หน้านี่แหละเนาะจะมี low ที่แบบน่ารับนะครับ แต่ week นี้นะเอาเข้าจริงๆผมก็เริ่มอยากจะรับของมาบางส่วนแล้วนะครับเพื่อนก็ต้องลุ้นดูนะว่ามันจะ เป้าประมาณ100,000เนี่ยมันจะรับอยู่ไหม ถ้าเมื่อไหร่มันหลุดลงไปต่ำแสนเนี่ย ตรงนั้นเนี่ยผมว่าเป็นสัญญาณไม่ค่อยดีนะ ไปรับที่ 90,000 ต้นๆ น่าจะมีโอกาสดีกว่านะครับ แต่ว่าแถวแสนเนี่ยผมเชื่อว่ามีหลายๆคนเนี่ยมารับของอยู่แถวโซนนี้นะค่อนข้างเยอะนะเพื่อนๆก็ลองไปพิจารณาดูแล้วกันเนาะว่าเอ้ยเราจะรับหรือไม่รับดีนะครับเพื่อนโอเค คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง ipitch Studio ช่องนี้แล้วก็ช่องในเครือช่องหนึ่งนะครับ ก็คือ Everyday Trade นะครับ ก็เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ ไปทำงานแล้ว